หาแล้วครับผมก็เลยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest นะ แต่วันนี้เนี่ยก็ไปดูทางด้านของศึกดวลฮีโร่กันบ้างนะฮะ เข้าไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับศึกดวลฮีโร่นะ ก็ไปดูกันเลยฮะ ก็ไปดูกันที่คู่แรกนะ จะเป็นทางด้านของไอก้านะ ตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็เจอกับคนที่ชื่อว่าแอสตานะ ชื่อเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับทีมของเขาด้วยนะ แล้วก็เข้าไปดูกันเลยนะว่าเกมแรกจะเป็นยังไงนะครับ เข้าไปดูกันเลยครับ เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากหวานของไอก้านะ ไอก้าได้เปิดก่อนนะครับ ทีหนึ่งครั้งสองครั้งฮะ ก็เป็นทางด้านของหมาเฝ้าบ้านนะ อาวุธ3ดาวด้วยนะ ก็เป็นทางด้านของทัตสึมากิตามมา เลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ จะเป็นทางด้านของ หน้ากากหวานเราคืนบ้างนะ ตีไปหนึ่งครั้งนะสองครั้งครับสามครั้งนะ แล้วก็เป็นทางด้านของทัตสึมากิฮะ ทัตได้เปิดไปก่อนนะ แล้วก็ตามมาด้วยจักรพรรดิเด็กฮะ จักรพรรดิเด็กจังหวะนี้รัวแขนอลหม่านนะ แล้วก็โดนเสียบคืนมาเกือบตายเลยนะ ก็แฟดประกายแสงฮะ แล้วเป็นทางด้านของเจนอสนะ ระเบิดปืนจากคนฮะของเจนอส อันติไปอย่างวันนี้ที่9ล้านนะ ตายไป2ตัวฮะ แล้วก็หมาตีธรรมดาฮะ แล้วก็โดนเสียบนะ แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ตายอีกครั้งนะ แล้วก็ตีไปฮะ แล้วก็เรียบร้อยฮะสำหรับปูบอม เทิร์นที่2นะ ที่เป็นทางด้านของหน้ากากหวานของไอก้าฮะได้เปิดอีกครั้งนะ ตีไป1ครั้ง2ครั้งฮะ ก็ตามมาด้วยทางด้านของหมาเฝ้าบ้านนะ ตัวนี้นี่โอ้โหเท่มากฮะ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของทัตสึมากิฮะ นี่ครับไปที่1ล้านนะ แล้วก็เอาคืนมาด้วยทางด้านของหน้ากากหวานนะ ตีไป1ครั้ง2ครั้งนะ แล้วก็ทัดนะ ทัตสึมากิฮะจังหวะนี้ แล้วก็เป็นทางด้านของแฟดนะเสียบคืนนะ แล้วก็ตายไปฮะทำแฟดประกายแสงนะ แล้วก็ระเบิดปืนจากกลคืนไปฮะ ที่3ล้าน damage นะ แล้วก็เรียบร้อยฮะหมาตายนะ แล้วก็ปลูกบอมฮะ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่3นะ turn ที่3เนี่ยจะเป็นทางด้านของหน้ากากหวานของไอก้าฮะได้เปิดอีกครั้งนะ ตบไป1ครั้ง2ครั้งฮะ ตามมาด้วยหมาเฝ้าบ้านนะ อันติไปจังหวะนี้เข้าหรือเปล่านะ ยังไม่เข้านะฮะ แล้วก็ตามด้วยทัตสึมากินะ ระเบิดเลื่อนหินทำลายฟ้า แล้วก็ทางด้านของ จากไอ้ หน้ากากหวานนะ แล้วก็ตามมาด้วยทัตสึมากิฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปยังไม่เข้านะ แล้วก็เจนอสฮะระเบิดปืนจักรกลฮะจังหวะนี้ ยังไม่เข้าฮะเข้าแล้วนะ เราลุกขึ้นมาตายอีกครั้งนะ เอาละครับเข้าสู่ turn ที่4นะ ก็จะเปิดมาด้วยทางด้านของ หน้ากากหวานอีกครั้งนะ หน้ากากหวานของอัลก้าฮะตีไป2ครั้งนะ ก็ทางด้านของหมาเฝ้าบ้านนะเข้าไป ulti ไปนะ แล้วก็ตามมาด้วยทัศนะจังหวะนี้น่าจะเรียบร้อยนะ ก็เรียบร้อยนะโดนทัตสึมากิเลื่อนไปนะ ก็เป็นอัลก้าที่ชนะไปได้ในคู่แรกนะ ก็ไปดูกันที่ เกมชิงเลยนะฮะเพราะว่า รอบรองเนี่ยมันนานเกินนะเกมชิงเนี่ยก็จะมีทางด้านของแฟดนะ ปู่บอมมะหมาเฝ้าบ้านนะแล้วก็ทัตสึมากินะ เจนอสแล้วก็ทางด้านของหน้ากากหวานนะสำหรับทีมของไอก้านะ ก็ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของโทริสันนะ ก็ไปดูทีมของเขาฮะ ทีมของเขาเนี่ยก็จะมีทางด้านของปู่บอมนะ แต่พัดเด็กฮะเอ้ยไม่ใช่นะ ซอมบี้แมนนะ แล้วก็มีทางด้านของ อัศวินฮะ ก็จำไม่ได้แล้วโอ้โหเปิดเกมมาฮะ ก็จะเป็นทางด้านของ อัลก้าได้เปิดก่อนโดยหน้ากากหวานนะ หน้ากากหวานของอัลก้าตบไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะ แล้วก็ตามด้วยทัตสึมากิฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ แล้วก็ตามมาด้วยระเบิดปืนจักรกลจากเจนอสนะ ระเบิดปืนจักรกลนะจังหวะนี้ damage ยังไม่เข้านะ แล้วก็เอาคืนมาด้วยทางด้านของหน้ากากหวานนะ หน้ากากหวานตบไป1ครั้ง2ครั้งนะ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของทัตสึมากินะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ แล้วก็ตามมาด้วย หมาเฝ้าบ้านนะ แฟดทะลวงฮะ นี่ฮะตบไปแล้วก็โดนแฟด จิ้มนะ แล้วก็โจมตีคลื่นแสงฮะ นี่ฮะไปอยู่ที่2ล้าน damage นะ แล้วก็ทางด้านของหมาเฝ้าบ้านนะโอ้โหได้ตีธรรมดานะสำหรับตานี้ แล้วก็ซอมบี้แมนสะบั้นแค้นนะหิวเลือดนะ แล้วก็ตามมาด้วยปู่บอมนะ ปู่บอมอะ นี่ครับยังไม่เข้านะ damage แล้วก็ปู่เอาคืนบ้างนะ แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนนะปาดคืนนะ แล้วก็เป็นทางด้านของ หน้ากากหวานนะ หน้ากากหวานจังหวะนี้ ตบไป1ครั้งนะ2ครั้ง3ครั้งเลยนะโอ้โหตบแรงมากฮะ แล้วก็ทัตสึมากิฮะเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ แล้วก็ตามมาด้วยเจนอสนะระเบิดปืนจักรกลนะจังหวะนี้ damage ยังไม่เข้านะแล้วก็โอ้โหเข้าแล้วนะ แล้วทางด้านของหน้ากากหวานเอาคืนบ้างครับ ตบไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะ แล้วตามด้วยทัตสึมากิฮะ เลื่อนหินปลายฟ้านะ แล้วตามมาด้วยหมาเฝ้าบ้านนะ หมาเฝ้าบ้านแฟดทะลวงไปนะ อันติธรรมดาฮะ แล้วก็ตามด้วยแฟดประกายแสงนะโอ้โหไม่ได้ตีฮะตายไปก่อนนะ แล้วก็ได้อันติไปแล้วนะนี่ฮะอันติแบบอาวุธเลิศนะ ตายไป1ฮะ แล้วก็ ทางด้านของปู่บอมเอาคืนบ้างฮะ สำหรับ ปู่บอมของฝั่งนั้นโดนไม่ย่อท้อแล้วหรือเปล่านะ ดูไม่ทันนะครับ ยังไม่ตายฮะสำหรับฝั่งนี้นะ แล้วก็หน้ากากหวานได้เอาคืนอีกครั้งนะ นี่ฮะบทเพลงนรกนะ ตบไป1ครั้งฮะ ตามมาด้วยทัตสึมากินะ เลื่อนหินทำลายฟ้า แล้วก็ตามมาด้วยระเบิดปืนจักรกลจากเจนอสนะ แบมมาจังหวะนี้ damage เท่าไหร่ฮะอ่านไม่ทันนะโอ้โหเร็วเกินนะ แล้วก็ทางด้านของหน้ากากหวานนะตบไป1ครั้งนะ แล้วก็ส่งทางด้านของ ทัตสึมากิฮะ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของหมาเฝ้าบ้านนะ แฟดทะลวงฮะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านอาวุธ3ดาวนะได้อันติคืนไปฮะ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ตายอีกครั้งนะ สำหรับปู่บอมก็ติดไม่ย่อท้อนะครับ แล้วก็ปู่บอมฝั่งนี้เอาคืนไปบ้างนะ ยังไม่เข้าฮะ ก็มาดูที่ turn ที่4อีกแล้วฮะโอ้โห turn ที่4เนี่ยไม่มีการสร้างโล่แล้วนะน่าจะโล่แตกกัน turn นี้แล้ว แล้วก็ทางด้านของทัตสึมากิฮะ ulti เข้าไป damage เข้าแล้วนะ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของ เจนอนะระเบิดปืนจักรกลจังหวะนี้เข้าหรือเปล่าเท่าไหร่ฮะ อยู่ที่ 9,999,999 damage นะฮะโอ้โห1 ล้าน damage นะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ตายไป2ตัวเลยฮะก็เป็นทางด้านของอัลก้าที่ชนะไปได้นะ ก็เป็นไงกันบ้างฮะคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ลืมกดไลค์นะ กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อไปของผมนะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ